มีไม uh, ่สองเมตรสองเมตรสองเมตรฮอตบอนี <us <us> ่สองเมตรนี้เนาะแต่ก็ดึงมาพี่เนาะค่อยนี่ก็ว่าชิดต่อไปพุ่นคือจักว totally> um, ่าเฮ็ดคานี่ไปพุ่นเลย่แลนนี่มันฮอดเฉยเฉยรักแลนนะแลนวงกุ๊กน้ำใยเนี่ยบอหรือว่าชุดของพี่เลนหลอกันว่าเอาน้ำลุ่มทั้งนี้กับเดี๋ยวจังให้เราคุดตรงนี้ก็ได้ มองระบายน้ํามันก็ซึ้อยู่นี่แล้วเพราะว่าเดินพี่มันก็นห้างกันลายอยู่เดี๋ยวลงโมงหันกันก็นได้เสียงจัก,กระจันท์ คิดเห็นแต่อยูอ่กลางลงกลางป่าและพี่น้องเนาะหาอยู่หากินมงจัก,กรจันทร์เนาะเสียงห้องธรรมชาติดีเนาะนี่เนาะเอา้าพี่น้องเนาะตัดผ้าเปิดกล้องมากับมาต่อกันเนาะถือว่าเป็นมือเศร้าวันไม่นี่เนาะอยู่หน้าบ้านเชื่อนซานของทางน้องน้อยอามาดำเนินการหอนนาอ้องน้งนนาแบบนี้พี่น้องเนาะทางพอน้องหน้าน้อยกัดเปินมาแต่เศร้าเลยพี่น้องเนาะ หกนาวน้อยเราพี่น้องอ่ยมากเรียบร้อยเลยอ่าตอนนี้ก็น่านจะเอาทอ่ออย่างลงเรียบร้อยแล้วเนาะเพอผลมาตแต่เศร้าตอนนี้ก็บแปดมุ้งปลายในน,น้อยนี่แหลนะพี่น้องเนาะอ่าพอเอาเสี้ยงกระเบื้องหินถ้ากรเบื้องหินมาเลยไงเพื่นดำเนินการเลยเนาะเหียดงานมันจังอ่ารวดเร็วเนาะงพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวจังเข้าไปเบิ้งไปฮะไปส้มน้ำกันปัตตานีพี่น้องเนาะนะอ่าภนะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิ้ร์ตสุขสุขพลพบเจอกันดะีคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ผ้าฝนตกพี่น้องตกแห้งต,ตื่น,ออน,นเศร้ามันบ่เม่งกับกระดันบดห้องบาดน,นีนเนาะเอาอะไรเนาะมีิจาว่าเขาเข้าไปเบิงังเวียกงานอัปเดตเบติบังน้ำกันบดน,นี้พี่น้องเนาะมีอย่างกับพูดคุยมีอย่างกับชี้แจงน้ำกันเอาพี่น้องเนาะเอาละเนาะอันนี้กะต้องขอมกุกขอบใจขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เจ้าบุญเนาะที่ได้มอบหมายมอบงานให้ทางมุเชงนี่เป็นสะพานบุญให้ด้ำเนินการเนาะสั่งห้องน้ำเพื่อความสะดวกสบาย ในครอบครัวของทางพ่อกัอบแม่เนาะของทางน้องน้อยนี่นะแหละเนาะเรากับเป็นคนที่พิการนะาเนาะทั้งแม่กับทั้งสายตาทาั้งพ่อเคเกี่ยวกับแขงขาเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นกับเอา,า,าเนะของน้ำของในและพิรุนเนาะความสะดวกสบายนี่เนาะ เงี้ยเนาะบรรยากาศาหลังจากท่าฝนตกเมื่อคืนนีิเนาะโอ้โหเนาะไอยล้อหนิลอยแล้วเนี่ยท่อลงแน่ท้อลงแล้วโอ้โหลยอยเลยเนะาะตรงคักปานยังติ้งนิ่งอยู่บ้าน,นอือมประเทศบางนั้นปลาดินหมู่กัน ก็ดึราคากกใหม่นึ่อ๋อตวเรืออ่าสบายดีแล้วพ่อเด้อสบายดีไปี่ะมันํ้กันสองคนเนาะ <c oughs> อ๋อดีแล้วเนะา,นานเนะ,นนะจะเอาเรามาเห็ดเวเห็ดงานนั่นนี่นโอ้ยดีลลยดีไล่ร้านนี้ก็มันไปหาเป็นลูกมันมนํำเข้าได้อ๋อน,น,นั่นเราม่ซื้อเกือบเป็นเลยซื้อเกือบ อ๋อเลยเงินอันเลยเงินทามันเลยวทำงานอะไรไปซื้อเกิบไปทำงานลูกมันนั่นอะไรเงี้ยซื้อเก็บเดี้ยเนาะดีดีเนาะดีได้หน่มีคนเอามาเห็ดงานกับฝึกเวียดฝึกงานนี่ถือว่าโอกาสนี่อ้ยนี่ไม่ได้ให้ใครเนาะที่เท่าที่เลย่ได้หนิเดลยไม่เอานพอเห็ดคือเจ้าเห็ดต้นละมันบ่รอหอท่านผ้าก็ไม้หันห่อดจังเลย ข้างนี้แหละฮอตไม่ตันนอนเลยข้างนี้ที่ห้องน้งทางเจ้าของเพิ่นเนาะเนี่ยทางน้องละสบายดีล่ะใช้น้องหน่อยอยู่ในฟุตบอลโอ้ยโผล่หน้อยเจ้ายิงเสือเหลืองแล้มือหนีเนาะแล้วมาเห็ดห้องน้ำให้เน่อยเด้อลูกเด้ออันนี้มาผิดก็ได้อันน่าดินนี่ฮอตใช้ก่อนล้ววานะ ดินดาวนะดินหอรักนี้เนาะคนเชื่อว่าก๊กาไมใ่นิดปห่อทุบบ่อโอ้ฝังนี้บุเมนดินนะบ่อนี่ยท้อเอ้าะดินเขาและเขาม่ก้ออไม่ด้เปิดนเขาเลย ตอนชุอันคอนชุ่ว่านี่หน้าท่างไปนี่ในเม่ดินเขาเจาไปเลยดินนัจะขอเพื่อนหนังนี่บ่นั่นะทวาเฮ็ดจุนี่ครับตอนเฮ็ดจุนี่นะมันหาหนาไปนี่เขาคิดตะก,กี้นะเนหน้าสลากักเออมันนี่คืเฮ็ดนี่ไรใช่่อมันเอามองได้มมงลงนะเขาอวอนะ่ามงมงสร้าง,งของน้ามนะั มองพี่บ่นี่แหละบ่เาทุบนี่แหละอ,อ๋อโอ้โหนี้อันหันหน้าขึ้นเทิง,งพุ่บอหันหนาก,ก็ขึ้นตเนออะเวทหนองพอด้วเนาะเข่าทางนั้นนะเออข่าประตูทางลากนั่นหน,หน้านี่หันลงไปพุ่นบอ น uh, ี่ยังงานก็ได้ใส่ทอกันเสีเยียตัวนี้ก็ได้ตนที่เลกนี่คิดว่าดินเนาะบ่ด้นี่ฮพุ่นบ่ออมันบ่ได้เนี่เนาะทําได้ก็ใส่ทอนี่ก็ได้เอาขุดทอนาน่ขึ้นหน้าบงนี้ก็ได้ขึ้นหลังบงนันขึ้นหลังบพุ่นน่ะเฮ็ด่ทอของงอมาพี่เนาะเออันก็ได้เนาะได้ จะไปหางุดเต็มเลยก็ติดนี่เห็นได้เลยได้หนี่นี่ยก็ติดนี่กะนี่กะเทพพืหนาวเนาะเขาเอาไปพูดงานนึงอีกใช่เขางออีกตัวนึงเนาะอยู่มาเนี่ยเห็นทินาเพิ่งนั้นแต่ท่อหน่อยท่อลุกมันท่อนึงอีกทำมันเขาน้ำกัดทำมันอกกมานี่กันเบื่องล่างกันท่อลุกมันย มันก็ได้ <S <S <an> เห็ดแบบนั้นเนี่ยถือกลัวเนาะคันว่าหันหน้าลงไปคือทั้งนั้นมันคือบุคักมันได้เห็ดงอเอาถือกลัวเนาะพราเนาะคือเจ้าอ๋แหละอ่าทั้งนี้ก็เห็ดทั้งท,งทงนนั้งตะไหนะแล้วก็เอาเอ่อเทปูนลดเอาแล้วก็เอาเอาจงไว้เพราะว่ามันมีหูอยู่เลยมองดูดกลับกันเนาะเอาจงไว้จงไว้หูไว้เลยหูดูเทาก็เทเทพืชอะพืชห้องว่าเทกันเพื่อนเนาะ ทถ่มเลยแล้วก็พาท่อนั่นเขาเอาไว้เอาไว้เอาปิดเอาจงไว้แต่ตอนนั้นพออ่ะนัอยู่ตรงนั้นเลยนั่นเบอร์มอนต์ยู่ึ้นท่อท่อท่อดูดเอาไว้มุมสุดพุทธเนาะนี่ก็ตั้งตั้งเสาอยู่นี้บ่เออตั้งเสาอยู่นี่แล้วชื่องามอ่ะนั่นนี่อะไรกันเลยแล้วก็หนา หนาเบื้องหน้าเนี่ยให้มันงามนะเฮ้ยแค่ว่าเอาห่านหน้าพุน่นแล้วเน<อ>าะตั้งมานี้แล้วกัดบิดพอดีเบอร์พอสองเมตรหอดแซ่สองเมตรจะลองเห็ดลองวัดเบื้องเยอะสองเมตรหอดบอร์นีน่เนาะแล้วก็ดึงมาพี่เนาะนี่แล้วทั้งนั้นกับปล่อยหน้าบ้านเราไปเอามุมสุดไปแล้ว

ปอยอยู่ใายและนำนะคม่เอาหนึ่งก็ไม่สรุปอันนี้เฮือนเจ้าบเอะเออฮือนเจาจักตง่ปีใดหลังไงเนาะเป็นให้ลูกชาวเจ้าเปรฮัตเปรฮ็ดเกียร์เปรฮ็ดงานแล้วและวะให้ลูกชาวว่าเจ้าปรฮ็ดเกียรเฮ็ดงานปรฮัตเปห้าเปรหารมก้อน อันนี้เราเราขุดพิษเนาะคิดว่าดินเนาะฮอดพุ่นสิเนาะฮอดทางหม้แม่นเนาะขุดพุ่นแล้วเห็นก็นั่นเราให้เพืนพักบนนั้นแต่ก็ไม่บนใหดเออให้เขาขุดก็ได้เละบ่ให้มันไหลมีแต่ว่าได้เขาบาดเส็ดแล้วเราจ้งแก้ไขหม่องน้ำผังผังท่อเอาก็ได้ พอลงไปมุงใดมุมหนึ่งก็ได้เหมือนกันะจังจังนั่นกับจังเราคุดเจาะทอเจาะจะบนอับน้ำนี่มาให้มันไหลเข้าคุดบนนั้นเราก็จังคุดทออีกทอหนึ่งก็ได้ก็ได้นะพอได้แก้ไขนะฮะพอมันโมไลเป็นมองเอืเนื้อเงินใส่พิษบ่นั่นเล่ยๆใส่ทรายเลยเผ็ดมีซึมีอยู่เผ็ดเล่ยนั่นเวทีบาดนะมันซึมอยู่ดีเนาะบ้านแคลนเอาเผ็ดอยู่อัน มีทางระบายนํามันไปไปใายไปบรรเลียวอยูนเขาเจลซักจนได้เครื่องของมันบรรเลียวอยู่นันนะและมีจะเห็ดไปก่อนนะและเห็ดนี่ได้หันอันนี้ยังหันหนาใช่หนาทั่วไปพูดมีเศ่ของงอได้นี่กันทำทันนันทันหน้าให้พูดปล่อย

เให้ป่อยพุ่งห้องน้ำอันอ okay. ันทอระบายมองอาอน้ำเหมนบ่ก็ได้คือกันหมอย่างม่นเอาชื่อทอแล้วเอาดิงเหมือนพุ่นก็ได้่เพวแลม่นอโอ้ยฮะนจะอยู่ใส่ก็ได้แต่ว่าขอให้จุ๊บเจ้าคุยกันเด้งรถหมอย่างหรอช่างๆเป็นเฮตได้เบิร์ดนั่นแหละเออคือว่าลุงมาพี่ยังมาน้าเพื่อนเขาพี่กะเออคันเพื่อนนี้ก่ คําว่าลงทุนก็สบายก็คุยกันกับเจ้าของเราอออ่าแล้วติ๊กตุ๊กบ่คิดจะยากหรอกเออธรรมดาดอกดอกนั้นจะมาดูะมาไปมาเอยากรอ้ยักเครื่องักองเฮือนมาานติกเข้ามาิยายๆนงยมสิรบออ เนาะบาดเห็ดแล้วเทพื้นที่อย่างกับใช่ข้องัดดึงใบพี่ก็ได้เนาะพ่อเนาะไม่ยากหรอกนอ่ยนี่ก็ตชตไปพุ่นจักว่าเฮ็ดานี่ไปพุ่นเลเนนี่มันหอดใช้เฉยรักเลนนะเลนวงกกน้ำเงี่ยเนี๋ยือว่าชุดของพี่เลนจ้าฮะมองละหัวเี่บอก mong là hú ở kia thì bò hót Phút nó mát Nhưng cày vô Đèn nì bò cúc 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 lắm nháy nì Phải lắc con bò Này cả cái đầu, này cả cái đầu, này cái đất này này Cả cái đầu này này đi nhé nhé Ờ, hẹn nhé, hẹn nhé, hẹn nhé Mà này là thân tệ bòi, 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 เออยากลอกกันว่าเอาน้ำลงทางนี้กะเดี๋ยวจังไห้เราคุดตรงนี้ก็ได้มองระบายน้ำมันก็ซึมอยู่นี่แล้วเพราะว่าเดินพี่มันก็นห่างกันหลายอยู่เดี๋ยวลงมองหันก็นกนได้เนี่ยลอกนีวิธีเดียวแล้วคุดลงละกันเอาซื้อท่อมาอีกสักชองทอ่อมองเดท,ท่อเก็บน้ำ <c oughs> ติดทางานเพื่อนเพื่อนมาจะขึ้นในบ้านทีทุกนเพื่อนบนชาคับติดเลยนำเานำูตาทางทางานนั่นติดเลยเนาะเลี้ยงใหยไฟดาวเตะก้อนเลยตัวเปดดา แต่ว่าอันอันเฮือนลังแค่เจ้านอายูพุ่นหมืนบ่าแมบอ๋ออ,อันนี้น่ะลังเห็ดไม้เนาะเ,ออเห็ดใหญ่ใช่ไหมก็น่าแล้วแหละเอาให้พากันกินนกลาพากันเห็ดพี่เจ้าฮะนะมาแบ่งกับรถมให้พ่อเพ้นนะและจังว่าคันว่าแดนมัน มุกม่วงหันบอเลนเดนเจ้าหนะฮอ่แท่นเดนนักเลนไปแล้วอันท่าขงปว่านั่นก็ให้เราคุดมงนี้ลงนี้คาราวนครบุน cúi, đào nè, chấm cháo nè, phá cảnh, ra phía phía nọ cảnh phá cảnh, cúi áo, bỏ này, được, rồi, này. Cái này, cái này. Nam, nam còn đây.

ไ,ไ,ไ,ไปรหอย <ST AR P> นเดีม๋มีมองน้ำระบายดี <ST AR P> ดและวคันวาหนันการให้เรา้วมีคุดนี่เอาท่อไม่สองท่อสองแรงถวยลัง,ลงบวงเกให้ท่อน้าลงเก็บอยู่นี่เลย mong này đứng nó bài này đây này cái này quýt nếu như cái sàn thì hát cái nó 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 nó

เดี๋ยวเบิ่งกันไปก่อนพี่น้องเห็ดเห็ดลายเห็ดไร้ตรงเห็นไหมไร่บ่เหอเห็ดลายตรงแบบนี้ทางลักทางเท้าอยู่นะเว่าให้มันให้มันให้มันได้รับขนนาไปสินะเรื่หลังมบอนี้ระมาณนี่นะนี่เท้าเนี่ยชิวนี้เนาะตัวนี้ก็ชิ่นี้ แค่ว่าให้ให้มันได้ระลับให้มันพึงให้มันตรงคือเฮือนหลังนี่เห็นนะหลออังคานี่บ่อห่อในตัดออกแล้กุกแม่แล้วนี่ตัดออกเลยก็ได้ตัดแลออ้วตัดเลยมายันรักเรลี่ยนแล้ันรักให้มันเร็วตัดออกตอนเนาะก็ได้เพราะว่าเห็นห็นมันบิดเหนะให้มันให้มันตรงคือหลังคาเฮือนเนาะนะหไมันร,รับหนาเดียวกันเลยหนา,าพี่นะ พวกมีดินบนเนี่ยเขายื่นี่แหละเยใช่นะหของงา้าของไนระยงโค้งเข้าไปได้นี้ทั้งขนาเที่รงจังเขาเทพื้นผลเมาสเอังี่พนาเร้วนี่ยัง่ทันแลยไอ้เนาะแล้วจ้ะเจัเจกต้นกเยอเอจ้ะเเสาขึ้นห้า่้ห้าเมนบ่ราะมเมนเช้าไผมบจ้ะ เงนใดตีใดใค้ลูกชาวเก่งทาเงินใครแน่ชาวเชียร์ nhà ตลอดฮัลโหลอ๋ออะไรเนาะเดี๋ยวถมตัวนี้เจ้าก็วางแบบตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนาะวางจะคู่หน้าเพื่อนกันไม่ให้มันได้หน้าได้รับหน้าเดียวกันนะหลังคามันก็ลุ้งเหพี่เลย เนี่ยแปลว่าอันดินเดนแล้วหอดพุ่นกับชาวนี่กะตั้งนี่ก็ได้นับย่นเข้าไปพุ่นเน่ก็ได้นะย่นย่นอ๋อน้ำย่นมาพุ่นก็ได้เนาะไทยดอกเนาะพุ่นเอาต่อพุนตัวนี้แล้วลงไปนั่น เราโพดนนี่แหละลงไปเนาะเดี๋ยวมีโฮม ตาสะตามนั้นเด้อพ่อเด้อเดี๋ยวเขามาเบิ่งอีกทีหนึงเด้อเดี๋ยวนั่นก็สิส่งนั่นแหละเดี๋ยวเขามาเบิ่งอีกทีหนึ่แต่ว่าเจ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆคือเขาว่าหันและแต่มันได้นหน้าเดี๋ยวรับตัวนี้แหละหันหน้าพูนละก,นกาลาันว่าหลังคามันู้วิ่งกะลำไยกะทัดเนาตัดอ้นอืมตัดออกตัดต่อหน,นอกก,กุ้งให้มันแล้วก้อนก่อแล้วก้อนละตัดให้มันหุบเวลาจังตัดอีกทีหนึงเนาะ าเเหอขอให้มีโฮมนน้นในเนาะอ่ะไปแล้วเนาะเดี๋ยวจังเข้ามาพูดมาคุยเบื้องกันอีกท่านึงพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปอันนี้ก่อนไปเบิ้องใ้เบิ้งตอกมาก่อนบ้านนี้เนาะต้ว่ากันเพราะว่าดินแล้วนี่มันชุดจะมองกุบลำไยนี่ไปนี้พี่น้อ,องเนางหน้านี่บป็ด,ดินของข,องข้าเจ้า มีแต่ว่าเขากระจีดตามไปที่แบบนี้แล้วแบบนี้พี่น้อยเนาะอ่านหนามัใช่่อทั้งนี้เขากระดเรื่องขงกระเทพืชเนาะกระจงไว้แต่มองทีหลุดสวมแลจงไว้ได้เยอะไปหน่อยเนาะป่ะอะไรเนาะจังว่าจังคุยตัง มาอัปเดตเบิ้งน้ากันเนาะทางบู้เสียงกับเสี่ยเดินทางไปเบิ้งก่อนสั่งไหมสั่งตอกมาให้เราก่อนบานี้พี่น้องเนาะแล้วก็จะไปเบิ้งเอ็กเซใหม่น้ากันอีกเนาะนี่ให้ทางพอน้องหนาหน่อยเพิ่นเบิ้งการเนาะว่าเพิ่นการเวียนงานเรื่องของน้ามของในเพิ่นการสำนานอยู่เนาะพี่น้องเนาะติดตามเบิ้งน้ากันเนาะว่าจะเป็นจังใดเนาะเอาคลิปนี้ลาคนด้วยพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแห้งลำรวยดำรวยเปิดสุขสุขคนบายบายด้วพี่น้องเด้อสวัสดี